สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เที่ยวไปกับวัยเก๋า มาศึกษาหาความรู้เชิงวิชาการนะฮะ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ นะฮะเดิมนี่เขาเรียกว่าท้องฟ้าจำลอง นะครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์นี้นะฮะเป็นแหล่ง การเรียนรู้ที่สำคัญอย่างหนึ่ง ของประเทศไทยเหมาะสำหรับเด็กๆนะฮะมาดู เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ นะความรู้เชิงวิชาการ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาเรียกว่า ศูนย์ตรงสิ่งแวดล้อมนะเกี่ยวกับเรื่องของ ภาวะโลกร้อนเรือนกระจก นางแบบของเราก็คนเดิมนะฮะคุณแสงเลยครูเก่า นะ ศูนย์วิทยาศาสตร์ตรงนี้นะฮะ ที่เดิมเรียกท้องฟ้าจำลองเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะ นะฮะก็จะมีสถานที่เป็นแหล่งเรียนรู้ นะเรียกว่าถ้าเรียกเต็มๆตรงนี้เขาเรียกศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ ทางวิทยาศาสตร์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้นะฮะอยู่ตรง ซอยเอกมัย นะฮะเขตพระโขนง นะครับอยู่ใกล้ๆกับขนส่งเอกมัยสายตะวันออก นะฮะถ้ามารถไฟฟ้าก็BTS เข้ามาได้นะ ตรง สถานีเอกมัย นะครับ แล้วจะมีเป็นศูนย์เป็นฐานเยอะนะมี3โดม แล้วก็จะมีเกี่ยวกับดูดาวแต่ดูดาวนี่ถ้าใครจะมานี่แนะนำให้ไปลงทะเบียนผ่านออนไลน์ก่อนนะเพราะวันนี้เรามาเราก็ไม่ได้ดูนะฮะเต็มเกือบทุกรอบเลย นะลองเข้าไปใน ไลน์ของ ศูนย์วิทยาศาสตร์นะฮะกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นะเขามีดูเกือบทุกวันนะยกเว้นวันจันทร์ นะครับวันนี้ เที่ยว เชิงวิชาการบ้างนะฮะแหล่งเรียนรู้เชิงวิทยาศาสตร์ ลูกหลาน นะฮะใครที่มีลูกหลานนี่พามาได้เลย นะ เสียเงินไม่เท่าไหร่ผู้ใหญ่50 บาทแต่สวนี่เข้าฟรี นะ วันนี้เราจะมาดูดาวบนท้องฟ้าเต็มซะแล้ว เดี๋ยวไว้ดูออนไลน์อีกทีหนึ่ง นะจองทางออนไลน์หรือว่ามีความพร้อมที่จะเข้ามาดูวันไหนได้ อันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ที่1นะฮะทำหน้าดูมีเด็กๆมาเยอะนะ แทนที่จะปล่อยให้ลูกหลานไป เล่นเกม นะโทรศัพท์สายตาเสียหมด นี่นะฮะเด็กๆเขาจะมาเล่นกัน นะฮะ มีนางแบบของเรา นะฮะ ก็จะมีโดมทั้งหมด3โดม เป็นศูนย์เรียนรู้ดูได้ตั้งแต่ 11 โมงไปถึง 4 โมงเย็น นะแต่ดาวนะเขาดูเป็นรอบ คุณต้องไปศึกษาดูเองนะฮะทางออนไลน์ อยากจะมารอบไหนเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์เท่านั้นวันเดียว นะ เนี่ยจะมีพวกนิทรรศการอะไรน่าสนใจ นะ มีนางแบบของเราก็มายืนอยู่ตรง มุมสัมผัสอวกาศ นะครับเดี๋ยวก็จะต้องพาหลานมานะเพราะหลานกำลังอยู่ป.2 น่าสนใจนะฮะด้านบนก็จะมี อะไรเยอะแยะน่าให้ชม นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ในฐานอื่นบ้าง นะครับ ปกติเราเที่ยวกันที่อื่นวันนี้ลองเที่ยวเชิงวิชาการบ้าง นะเผื่อแนะนำให้ ลูกๆหลานๆ หรือพ่อแม่ที่มีเวลา พามาเที่ยวกันนะฮะ นะแล้วก็ให้เด็กช่วยกันดูแล เรื่องโลกร้อน นะฮะ มีคนเข้ามามากนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเรามุมนี้เราจะไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปอีกหลายมุมตรงนี้ดูอีกมุมหนึ่ง อันนี้เขาเรียกฟันทราย นะมุมสนุกสนานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์